สวัสดีค่ะ แจ๊สสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยจะมารีวิวที่ดูดฝุ่นนะคะ แบบง่ายๆ เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็เพิ่งลอง อันนี้นะคะ สายตรงนี้เราสามารถเสียบตรงในที่ชาร์จแบตของเราได้เลยในรถนะ จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถเสียบไปในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราดูดเราเสียบไปในนั้นได้เลย โอเค แจ๊ดลอง ใส่ดีอยู่ค่ะ เป็นแบบพกพาได้สะดวกสบาย มันก็อาจจะช้ากว่าอันใหญ่เนาะแต่ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มี อันนี้ใต้คาร์ซีทใต้ที่นั่งของเด็กน้อย ก็อาจจะดูเปื้อนหน่อยนะ เพราะว่าบางทีกินขนมกินอะไรไว้ แต่เราจะให้เปรียบเทียบคือก่อนและหลังนะคะ ว่ามันทำขนาดเล็กแค่นี้ก็โอเคนะ เห็นไหมคะดูดได้ดีเลย ก็แต่ธรรมดาเนาะเด็กๆก็ต้องมีเปื้อนบ้าง มีคนสวยของเราช่วยทำสะอาดวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย
Bye.
จะประมาณนี้นะคะ ที่ดูดฝุ่นในรถแบบพกพาสะดวกสบาย